ดับเบิลยู เอ วี อี ครับ Wave ครับ part สาม Wave นะ Wave นะครับ ราคาปัจจุบัน แปดสิบเอ็ด ตัง ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่ง บาท Wave ครับ part สาม ราคาปัจจุบัน แปดสิบเอ็ด ตัง ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่ง บาท ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นลงนะครับ เทรนยังเป็นขาลงใน day อยู่นะนะครับ ภาพใหญ่ของ Wave ภาพใหญ่เนี่ย เราเน้นดูรอบหุ้น เราเน้นดูพฤติกรรมของหุ้นในอดีต Wave เข้าตลาดประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ เป็นหุ้นที่เก่านะ หุ้นที่เก่านะครับ โซนถูกโซนแพงที่เราจะมองเนี่ยครับ เรามองรอบหุ้นในภาพใหญ่ เรามองรอบหุ้นในภาพใหญ่นะ โซนถูกเนาะ ถูกก็มันจะมีหลายถูกนะครับ ถูกตรงนี้ ถูกตรงนี้ และถูกตรงนี้นะครับ โซนแพงก็จะประมาณ แปด บาทถึง สิบ บาทเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ผมเขียนอย่างนี้นะ ตรงนี้แพง ตรงนี้ถูกนะครับ แต่ถ้าเราจะมองแบบแพง แปด บาทเลยเหรอนะครับ แพง แปด บาทเนี่ยมันอยู่ในช่วง สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เลยนะครับ มันอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องไปดูด้วยว่า เขาเรียกอะไรนะ พื้นฐานบริษัทและงบการเงินตอนนี้ของบริษัทเนี้ยที่เราดูอยู่เนี่ย มุมมองมันเป็นบวกไหม แล้วมันจะสามารถขึ้นไปในโซนแพงได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมเนี่ยถ้าเกิดจะให้มองแพงของเวฟเนี่ย เรามองเป็นลำดับขั้นก็ได้นะ เรามองเป็นลำดับขั้นก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ โซนแพงของ แปดถึงสิบ บาทเนี่ย เราเอาเป็นจุดสุดท้ายนะครับ แต่โซนแพงของเวฟในอันดับแรกเนี่ย ผมจะมองในราคานี้ สอง บาทก่อน ถึง สี่ บาทก่อนนะครับ ถ้าราคาหุ้นนะ คุณจำอย่างนี้ไว้ก่อน ราคาหุ้นนะ มันจะขยับไปได้เนี่ย มุมมองธุรกิจกับพื้นฐานบริษัทนั้นน่ะ จะต้องมีความสะท้อนเป็นทิศทางบวกด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ราคาจะวิ่งไปก่อน ข้อมูลดีๆจะออกมา เออ จะบอกไว้ก่อนนะครับ ผมจึงมองแพงที่หุ้นเวฟไว้ที่ สอง บาทก่อน สอง บาทก่อนนะครับ โซนถูกใช่ไหม ถูกที่สุดในรอบปัจจุบันที่เคยถูกมาในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย อยู่ในช่วงถูกประมาณ ห้าสิบสาม สตางค์ แพงผมมองสองบาทก่อนเนาะนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ จึงเป็นว่ารอบหุ้นของเวฟจากแปดบาท สี่บาทสองบาทแล้วมาถึงเศษสตังค์ แพงลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพงเช่นกัน เช่นกันนะเช่นกันนะครับ แพงลงมาถูกแล้วถูกไปแพงเช่นกันนะเช่นกันนะนะครับปรับเป็น day รู้ไปแล้วนะว่าภาพ กราฟใน day เป็นขาลง รอบหุ้นภาพใหญ่เป็นถูกไปแพงแต่แพงที่สุดของเวฟมันแปดบาทสิบบาทมันเป็นแพงในในอดีตเกินไปนะครับเราจึงมองแพงเป็น step ให้มันได้สองบาทก่อนสามบาทก่อนสี่บาทก่อนแค่นี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ย่อกราฟ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ตะกี้ปรับฐานเท่าไหร่นะ ปรับฐานห้าสิบสามสตังค์ ต้นเทนจ๋าของเวฟ ต้นเทนจ๋าของเวฟนะอยู่ในช่วงนี้ ต้นเทนจ๋าของเวฟอยู่ในช่วงแนวรับหกสิบตังค์ถึงแนวต้านบาทสิบตังค์ เวอร์ดีวะย่อมาลึกมากเลยนะครับ อีกรอบครับ ปรับฐานของเวฟห้าสิบสามสตังค์ต้นเทนจ๋าของเวฟ แนวรับหกสิบตังค์แนวต้านบาทสิบตังค์ซึ่งแน่นอนตอนนี้แปดสิบเอ็ดตังค์ ใกล้แนวรับของต้นเทนจ๋ามากๆมุมมองได้เปรียบเลยนะ มุมมองได้เปรียบเลยแต่แต่แต่ คุณเห็นว่าราคาปัจจุบันมันใกล้แนวรับของต้นเทนจ๋าใช่ไหม คุณมีความรู้สึกอยากปั้นพอร์ตใช่ไหมแต่คุณต้องไปดูก่อนว่างบการเงินกำไรสุทธิหนี้สินสินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ ปันผลคุณปั้นได้หรือเปล่าแล้วมุมมองธุรกิจเวฟตอนนี้เวฟทำธุรกิจอะไร แล้วมุมมองในอนาคตคุณมองเห็นมุมมองบวกหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นมุมมองบวกมันก็ปั้นได้แต่ถ้าคุณยังไม่เห็น คุณก็อาจจะเล่นรอบเก็งกำไรไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำแผนไว้ให้นะแต่ว่าคุณต้องเลือกเอานะว่าคุณจะปั้นพอร์ตตัวนี้หรือว่าคุณจะเล่นรอบเก็งกำไรนะครับแต่ผมจะหาจุด stop loss ไว้ให้นะครับ กรอบปัจจุบันของเวฟเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง กรอบปัจจุบันของเวฟใช่ไหม ถ้าเป็นกรอบใหญ่ใช่ไหมถ้าเป็นกรอบใหญ่จะเป็นกรอบนี้นะ กรอบปัจจุบันกรอบใหญ่ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันถ้าเป็นกรอบสั้น ถ้าเป็นกรอบสั้นนะกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ งั้นผมทำกรอบใหญ่ไว้ให้ไหม กรอบใหญ่เนาะนะครับ กรอบนี้นะ แนวต้านอยู่นี่แนวรับอยู่นี่โอเคไหมนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของเวฟพาร์ทสามบาทสี่สิบตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันของเวฟ หกสิบตังค์ เป็นฐานของต้นเทียนจ๋าพอดีนะครับครึ่งทางเท่าไหร่ หนึ่งบาท อืมประมาณนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวนะ โอ้มันก็ดิดดีดแถวนี้แล้วก็มีเขียวสองแท่งนะแดงเล็กๆแท่งหนึ่งนะครับพักตัวสวยนะ นะครับพักตัวสวยนะครับแนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับเจ็ดสิบสองตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับแปดสิบเอ็ดตังค์ซึ่งแน่นอนปิดไฮมีโอกาส rebound ต่อเนื่อง แนวต้านถัดไป แปดสิบสามตังค์ แนวต้านถัดไป เก้าสิบตังค์ แนวต้านถัดไปเป็นแนวต้านปิดแก็บถ้าชนตรงนี้แล้วย่อย่อไม่หลุดแปดสิบตังค์หรือแปดสิบเอ็ดตังค์แล้วกลับมาปิดแก็บตรงนี้ได้มุมมองขึ้นต่อ ผมวาดวงกลมแก็บไว้ให้โอเคนะครับแนวต้านถัดไปหนึ่งบาทแนวต้านถัดไปหนึ่งบาทนะครับ แนวรับเจ็ดสิบสองตังค์ แนวรับหลังพิงฝาหกสิบหกตังค์นะ ใช้เป็นจุด stop loss หรือคุณจะ stop loss เจ็ดสิบสองตังค์ก็ได้ครับ หรือคุณไหวที่ stop loss หกสิบหกตังค์ก็ แล้วแต่ความเสี่ยงที่คุณรับได้นะแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณนะครับแต่ผมมองว่าหุ้นสตังค์เนี่ยจากการที่วิ่งเจ็ดสิบสองตังค์ถึงแปดสิบเอ็ดตังค์เนี่ยมุมมองก็หลายเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ stop loss เจ็ดสิบสองตังค์ก็ได้หรืออ่ะเหวี่ยงลงมาหน่อยเจ็ดสิบตังค์หลุดก็เลิกหลุดก็เลิกนะครับเพราะถ้ามันหลุดหกสิบหกตังค์เนี่ยเจ็ด เพราะถ้ามันหลุดหกสิบหกตังค์เนี่ย หกสิบตังค์ก็น่าจะหลุดอ่านะครับเหมือนแบบ ต้องการลงเออต้องการลงนะครับ แนวต้านแรกแปดสิบเอ็ดตังค์แนวต้านถัดไปแปดสิบสามตังค์แนวต้านถัดไปเก้าสิบตังค์ ปิดแก็บเก้าสิบสี่ตังค์ปิดแก็บได้ขึ้นต่อหรือปิดแก็บแล้วย่อย่อห้ามหลุดแปดสิบตังค์แปดสิบเอ็ดตังค์แล้วกลับมาเบรกเก้าสิบตังค์กับเก้าสิบสี่สตังค์ได้แนวต้านถัดไปหนึ่งบาท หนึ่งบาทนะครับแนวต้านถัดไปถ้ากลับมาเบรกหนึ่งบาทได้แนวต้านถัดไปบาทสี่ตังค์ แนวต้านถัดไป บาทสิบตังค์ แนวต้านถัดไป บาทสิบห้าตังค์ แนวต้านถัดไป บาท ยี่สิบ ตังค์เลขกลมๆเลขกลมๆนะครับแนวต้านถัดไป บาทยี่สิบสี่ตังค์ซึ่งแน่นอนตรงบาทยี่สิบสี่น่าจะย่อก่อน น่าจะย่อก่อนนะครับ บาทยี่สิบสี่บาทยี่สิบน่าจะย่อก่อนเพราะมีแนวต้านแถวนี้เยอะ ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าชนบาทยี่สิบบาทยี่สิบสี่แล้วย่อนะ ย่อห้ามหลุดเส้นสองร้อยวัน คือย่อห้ามหลุดหนึ่งบาทนะครับย่อห้ามหลุดหนึ่งบาทนะครับแล้วกลับมาเบรกบาทยี่สิบกับบาทยี่สิบสี่ได้แนวต้านถัดไป บาทสามสิบเอ็ดตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ wave part สามคือบาทสี่สิบตังค์ นะครับ มันลงมาแนวรับได้ดีมากๆนะครับอืม ผมเพิ่งมาเห็นตอนเช้าผมก็เลยรีบทำคลิปไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชายหาด ใกล้ๆระยองนะครับแล้วก็อัดคลิปอยู่ในรถยนต์ผมไม่รู้ว่าเสียงรถมันเข้าไหมนะถ้าเกิดมีเสียงอื่นรบกวนเข้าไปในไมค์ก็ขออภัยไว้นะฮะณที่นี้เลยนะครับ ถ้าทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไรนะครับ pattern N เข่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบหกตังค์ อ่าประมาณนี้นะทำไม N มันเอียงๆวะ Buy Sell สรุปแผน wave part สามอีกหนึ่งรอบแนวรับแรกเจ็ดสิบสองตังแนวต้านแรกแปดสิบเอ็ดตังซึ่งแน่นอนปิด high มีโอกาสขึ้นต่อแนวรับหลังพิงฝาหกสิบหกตัง ถ้าจะเอาจุด stop loss ควรใช้เจ็ดสิบสองตังหรือเจ็ดสิบตังก็ได้ เพราะถ้า wave มันหลุดหกสิบหกตังเนี่ยโอกาสที่ไหลลงไปหลุดหกสิบตังก็มีหรือไปสร้างฐานใหม่อยู่ด้านล่างหกสิบตังก็ได้แล้วค่อยวางแผนอีกหนึ่งรอบถ้ามันปิดเขียวมีแรงซื้อยก high ยก low นะครับ แนวต้านแรกแปดสิบเอ็ดตังแนวต้านถัดไปแปดสิบสามตังแนวต้านถัดไปเก้าสิบตังอันนั้นคือปาก gap แนวต้านถัดไปคือเก้าสิบสี่ตังคือปิด gap ตรงวงกลมพอดีอะ ถ้าปิด gap ได้แล้วไม่ย่ออาจจะ test หนึ่งบาท แต่ถ้าปิด gap ได้แล้วย่อย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด แปดสิบเอ็ดตังหรือแปดสิบตัง แล้วกลับไป break gap ได้ในเก้าสิบสี่ตังเบรกผ่านหนึ่งบาทได้ผ่านได้เจอกันโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันแล้วตอนนี้โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้หนึ่งบาทถึงหกสิบตังโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือหนึ่งบาทถึงบาทสี่สิบตังแนวต้านถัดไปจากค่ากลางบาทสี่ตังบาทสิบตังบาทสิบห้าตังบาทยี่สิบตังและบาทยี่สิบสี่สตางค์ก่อนการผ่านบาทยี่สิบกับบาทยี่สิบสี่ไม่ใช่เรื่องง่ายอาจจะย่อก่อนเพราะว่าติดแนวต้านตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ก่อน ถ้าชนบาทยี่สิบกับบาทยี่สิบสี่แล้วย่อย่อลงมาไม่ควรหลุดหนึ่งบาท หรือถ้าย่อเอาสวย บาทสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วกลับไปเบรกบาทยี่สิบกับบาทยี่สิบสี่ตังค์ได้ แนวต้านถัดไปบาทสามสิบเอ็ดตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ Wave Part สามบาทสี่สิบตังค์ครับ ดูการขึ้นย่อ ฐานอยู่เท่าไหร่นะหกสิบหกตังค์เนาะ กับเจ็ดสิบสองตังค์เนาะ ถ้าขึ้นย่อให้สวย ฐานจากนี่ขึ้นมาอาจจะชน gap ย่อลงมาตรงนี้อ่านะครับ ย่อลงมานี้แล้วฉลับหลุดนิดนึงนะครับอาจจะขึ้นไป test หนึ่งบาทก่อน เนี่ยคือสั้นๆเลยนะ สั้นๆเลยสั้นๆเลยนะครับสั้นๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะลงมา test ตรงนี้ ห้ามหลุดแปดสิบสามตังค์ห้ามหลุดเก้าสิบตังค์แล้วถึงจะกลับไปเบรกบาทยี่สิบสี่สตังค์ได้ อันนี้คือ step มอง step แรกก่อนนะ step แรกก่อนนะครับแต่ถ้าแบบว่า อาทิตย์หน้าวิ่งแรง คือวิ่งทีเดียวปิด gap แล้วแตะหนึ่งบาทแล้วย่อเลยคือวิ่งแบบนี้ แตะหนึ่งบาทแล้วย่อเลยนะครับ การที่วิ่งจากหกสิบหกตังค์กับเจ็ดสิบสองตังค์วิ่งไปหนึ่งบาทหลายเปอร์เซ็นต์นะ การย่อมาไม่ควรหลุดครึ่งทางตัวเองคือไม่ควรหลุดแปดสิบตังค์กับแปดสิบเอ็ดตังค์คือย่อมาแบบนี้ ไม่ควรหลุดไม่ควรหลุดนะครับถึงจะกลับไปเบรกหนึ่งบาทได้แล้วมองไปถึงบาท ยี่สิบตังค์ถึงบาทยี่สิบสี่ตังค์หุ้นสตังค์ตอน volume เข้าวิ่งแรงนะแต่ส่วนใหญ่ volume ของหุ้นสตังค์เนี่ยที่จะวิ่งแบบ พุ่งพุ่งนะ เกินร้อยล้านอ่ะ เกินแปดสิบล้านเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคุณก็ดูก่อนว่า เขาจะไปปิด gap เก้าสิบสี่ตังค์แล้วแตะหนึ่งบาทแล้วค่อยย่อหรือเปล่าหรือปิด gap ปุ๊บย่อเลยลงมา test แปดสิบตังค์ก่อน แล้วค่อยกลับไป break gap ได้แล้วค่อยผ่านหนึ่งบาทวิ่งไปบาทยี่บาทยี่สิบยี่บาทยี่สิบสี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ step แรกย้อนใหม่ย้อนใหม่ จากหกสิบหกตังค์ วิ่งไปปิด gap แล้วย่อ ย่อมาก็ไม่ควรหลุดแปดสิบตังค์อยู่ดีนะครับแล้วกลับไป break gap ตัวเองได้ผ่านหนึ่งบาทได้มีโอกาสอาจจะขึ้นไป test บาทยี่สิบเลย อย่างนี้นะอย่างนี้นะนะครับแล้วก็อาจจะมีย่อก่อนบ้างอ่ะแตะแตะปุ๊บย่อ แล้วถึงจะไปบาทยี่สิบบาทยี่สิบสี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ หรือหรือ คือ volume เยอะในด้านล่างเลยจากก่อนก่อนถึงหนึ่งบาทแล้ววิ่งจากหกสิบหกตังค์ ไปแปดสิบตังค์แล้ววิ่งไปแตะบาทแล้วค่อยย่อคือแบบนี้ แต่บาทแล้วค่อยย่อ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดแปดสิบตังค์อยู่ดี เพราะมันเป็นครึ่งทางจากหกสิบหกถึงหนึ่งบาทนะครับแล้วกลับไปเบรกหนึ่งบาทได้ แล้ว volume จุดนั้นเยอะคือเกินร้อยล้านเกินแปดสิบล้านซื้อมากกว่าขายการเบรกหนึ่งบาทได้มีโอกาสวิ่งไปหาบาทยี่สิบกับบาทยี่สิบสี่ได้เลย ประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับคือผมไม่ได้มอง wave ถึงบาทสามสิบนะในการวิ่งแรงๆสักรอบหนึ่งอาจจะเป็นการแบบว่าเป็นรอบเก็งกำไรมากกว่า wave part สามประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ